สวัสดีครับพบกับผมArjak90s ครับผมวันนี้พามารีวิวร้านอาหารตามสั่งข้างทางนะครับอยากรู้ไหมครับร้านเล็กๆมีดีอะไรครับมีดีตรงไหนนะครับ นะครับดูภาพบรรยากาศในร้านนะครับ เดี๋ยวเจกพามาเล่นนี่ของเล่นเยอะแยะครับเครื่องเยอะนี่ร้านนี้เครื่องเยอะนะเครื่องเยอะ เครื่องแน่นเลยนะเครื่องแน่นเลย เย็นตาโฟเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเด็ดเลยนะเครื่องเพียบนะดูหมึกกรอบนะดูเลือดนะ ดูนะนี่นะ ตอนนี้นี่เจ้าของร้านนะเจ๊คนสวยเจ๊สีนะครับเจ๊สีคนสวยนะครับ ก็ ออเดอร์เยอะนะยุ่งๆนะยุ่งๆนะเจ๊เขาเร่งอยู่นะเราก็อย่าเพิ่งไปยุ่งกับเจ๊เขาเรามาดูนี่กันก่อน ร้านนี้เนี่ยจะมีดีที่น้ำซุปนะ น้ำซุปเนี่ยเจ๊สีอ่ะแกจะตุ๋นไอ้นี่ไว้เว้ยเนี่ย เจ๊สีเอาขึ้นให้หน่อย นี่แกจะตุ๋นไอ้นี่ไว้เว้ยเนี่ย เจ๊เอาขึ้นมาโชว์ให้หน่อยดิ นี่เขาจะตักให้ลูกค้านะเสิร์ฟไปพร้อมกับข้าว นะครับ นี่อันนี้จริงนะได้ทุกโต๊ะนะ ได้ทุกจานด้วย ให้ซดน้ำคล่องคอนะครับ นะ นี่
รับรองมีดีที่ซุป
โอ้โห ไข่เจียวนะครับไข่เจียว นะ เนี่ยเดี๋ยวเสิร์ฟหนึ่งชุดก็จะมีน้ำหนึ่งถ้วยนะครับเดี๋ยวเจ๊เขาจะตามไปครับ นะ ตอนนี้เสิร์ฟอยู่นะครับเราก็มาดูนี่กระทะสองใบนะ มาดู ดูใกล้ๆไว้ดูใกล้ๆกันดูใกล้ๆกัน นะ เจ๊อันนี้อะไรอ่ะ ผัดอะไรอ่ะ
อันนี้คะน้าไม่ใช่กะเพรา
กะเพรา ฉุน
เตะจมูกเลยไหม
กลิ่นมันไม่ได้เข้าไปโทรศัพท์มันเข้าหมูกเลย เหลี่ยมอื่นนะมองไม่เห็นเลยเดี๋ยวเพื่อนๆทำตามไม่ได้นะ แต่จริงไม่ต้องทำตามหรอกแวะมากินดีกว่ามันมีนี่ด้วย เนี่ยเดี๋ยวเจ๊กเอาให้ดูเดี๋ยว เจ๊ตีก็ต้องตักหนึ่งถ้วยนะ เสิร์ฟพร้อมกับจานเนี้ย มันจะมาคู่กันเป็นน้ำซุปใช่ป่ะอันนี้เป็นข้าวไว้ซดคล่องคอ ร้านเนี้ยเจ๊กมาประจำนะ จริงๆอ่ะร้านเล็กๆอ่ะจุดเด่นเลยคือกันเองครับความเป็นกันเองครับความน่ารักของแม่ค้าครับ เขาจะดูแลเอาใจใส่เราไม่เหมือนกับร้านใหญ่ๆอ่ะไม่เหมือนกับร้านใหญ่ๆที่แบบ มานั่งปุ๊บก็มายืนรอจดบิลอะไรเงี้ยครับอย่างนี้เราเข้ามาปุ๊บเราเดินไปตักน้ำกินนั่งสบายใจแล้วค่อยตะโกนสั่งก็ยังได้ครับ นี่ดูหน้าตาครับ มาแล้วนะไอที่ผมบอกนะคืออันนี้นะ ซุปเล้งอะนะนี่
จุดเด่นค่ะจุดเด่น
อันนี้ไม่ได้เฟกนะนี่อันนี้เขาให้จริงนะ
คู่กัน
เจ๊พูดดีว่าให้ทุกคนไหม
ให้ทุกคนค่ะให้
ให้ทุกคนนะครับให้ทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆครับเช้านี้เจกอยู่ที่นี่ครับผมก็นี่ครับฝากร้านเจ๊ตีไว้ด้วยครับ
เนี่ย
เจ๊ตีนะครับอยู่ปากซอยสแกงาม17ครับผมก็แวะรับทานได้ครับผม
ก็ไปดูในนี้ดิไปดูตามโต๊ะอ่ะว่านะคะ
เจ๊ ปิดช่องให้หน่อยฝากอุดหนุนหน่อย
ว่า
ฝากอุดหนุนร้านหน่อย
ค่ะก็แวะมาได้นะคะที่สแกงาม17ค่ะสแกงาม17มาได้เลย
แม่ค้าใจดีแม่ค้าใจดีนะครับสั่งอะไรก็ได้นะครับเป็นอาหารตามสั่งถ้าแกมีแกทำให้ได้แกทำให้นะครับ
ขายทุกวันค่ะขายทุกวัน ได้ทุกอย่าง
ได้ทุกอย่างนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ